ในวันนี้ทีมข่าวของเราขอพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการหาปลากระทิง ปลาน้ำจืดในแม่น้ำชีในช่วงฤดูน้ำหลาก ปลาชนิดนี้ชาวอีสานเรียกกันว่าปลาหลาด ดูเผินๆแล้วก็คล้ายกับงูเหลือม ลำตัวยาวคล้ายกับปลาไหลหรือว่าปลาหลด แต่ปลาหลาดนั้นตัวใหญ่กว่า โดยการหาปลากระทิงหรือปลาหลาดนั้น ชาวบ้านจะใช้วิธีการวางเบ็ดทุ่นลอย หรือผูกเชือกไว้ตามกิ่งไม้ ซึ่งการทำเบ็ดทุ่นก็ทำไม่ยาก โดยทำการผูกเอ็นด้านหนึ่งติดกับตัวเบ็ด และปลายด้านหนึ่งก็มัดติดกับทุ่นโฟม จากนั้นก็นำไส้เดือนเกี่ยวกับตะขอเบ็ดนำไปหย่อนวางไว้ตามริมฝั่งที่มีพุ่มไม้ก่อหญ้า ซึ่งปลากระทิงหรือว่าปลาหลาดนั้นจะมักอยู่อาศัย โดยการทำการวางเบ็ดไปตามลำน้ำ จากนั้นก็ปล่อยไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก่อนทำการสำรวจเบ็ด ซึ่งปลากระทิงหรือปลาหลาดที่ได้ล้วนเป็นปลากระทิงตัวสวยๆใสงามๆ ทีมงานข่าวของเราจึงได้เก็บภาพการทำประมงพื้นบ้านแบบเรียบง่ายในวิถีชีวิตของชาวบ้าน ที่อาศัยแหล่งน้ำในการหล่อเลี้ยงชีวิตมาฝากให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้ครับ